ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
เดิมเป็นนักกีฬาแบดมินตัน
ครับผม
นะฮะเป็นนักกีฬาแบดมินตันระดับไหนครับ
ก็ที่ทำงานผมจะได้แชมป์ตลอดทุกปี
ทำงานกันกี่คนฮะ
และ ทำของรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนะครับ
โอ
อ๋อไม่ใช่
้ ใหญ่ๆฮะแซวเล่นนะ
ไม่ใช่องค์กรสองคนแบบคุณต้น
เออ ผมเป็นรถเข็นบริษัทผมมี <laughs> สองคนก็เลย
เกือบเกือบเกือบ
เป็นทำงานรัฐวิสาหกิจ
ครับผมเกือบเกือบ30รัฐนะฮะเขาแข่งกันทุกปี
อ๋อ
แล้วก็ แข่งปีหนึ่งสองครั้งอ่ะมีกระทรวงด้วยแล้วก็รัฐวิสาหกิจด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับ แล้วเจ็บนี่คือข้อไหนฮะ
ผมจะเป็นใต้ร่องเนี่ยฮะใต้ร่องขาเนี่ย
ข้อพับ
ครับตามข้อพับแล้วก็จะตึงตรงน่องนี่หน่อย
อ่าฮะ
ครับ ตอนแรกก็คิดว่า เราเล่นเกินไปหรือเปล่าเล่นมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ยังไม่ได้คิดเลยตอนนั้น มันยังฟิตอยู่อะคล้ายๆยังฟิตอยู่นะ <laughs> ก็ยังทานยาแก้ปวดอะไรไปบ้างนิดหน่อย
ครับ
ก็ยังโอเค
แล้วมาทราบว่าเป็นข้ออักเสบเพราะใครบอก
มันอาการมันเกิดขึ้นจากตรงกระตุ่มเนี่ยนะ
นะฮะ
มันบวมขึ้นมาเลยโดยที่ผมไม่ทราบเลยว่ามันบวมขึ้นมาได้ยังไง
ที่ข้อเท้าก่อนนะฮะบริเวณตาตุ่มอืมอืม
นะฮะ ตรงด้านนี้เลยครับ บวมมามากเลยเอ๊ะแปลกเป็นอะไร
ครับ
ก็เลยได้ไปหาหมอที่ทำงานเขาจะมีสำนักงานแพทย์ใช่ไหม
คุณหมอ ครับ
ไปตรวจโอ้โหยูริกขึ้นมาเกินต้องไม่รู้เท่าไหร่เลยเขาบอกเริ่มเป็นเกาต์แล้ว
อ๋อ
<laughs> ผมงงมากเลยอ่ะ
เอาคุณหมอบอกเป็นเกาต์
ครับผมยูริกสูงมากพอให้ยามาทานมันก็หายไงฮะมันไม่ปวดมันไม่เจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อ อือฮะ
ก็ใช้อยู่แค่นี้
ก็แต่จริงๆก็คือออกกำลังกายก็ยังออกกำลังได้ก
ติลอด
นยาก็หาย
แต่ออกตอนหลังนี่ก็ลดลงแล้วครับ
มันมีความกังวลอะไรไหมฮะ
มันคือมันจะตึงอะมันจะตึงมากเลยตรงน่องเนี่ย
คือคนเป็นนักกีฬาพอมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
เอ๊ะจะทำยังไงทำไมมันไม่กลับมาปกติเออเราคิดว่าเรา25ตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เลย <laughs> คิดว่าอย่างนั้นตลอดนะ
เอ อ
<laughs> เพราะเล่นอย่างนั้นมาตลอดเลยไงฮะไม่เคย้เบาเลย
แล วอะไรถึงรู้สึกว่าเอ๊ะจะต้องหาตัวช่วยอื่นๆนะ
เพื่อนมีเพื่อนอยู่คนเขาก็ทานบิมเนี่ยมาเป็นปีละ
อืม
เขาก็บอกตลอดนะเอาลองอันนี้ไปทานสิเราก็ยังไม่เชื่อเพราะว่ามียาฟรีกินอยู่อะ
ครับ อ่า
ก็เลยไม่เชื่อ
คนไทยเป็นอย่างนี้ชอบของฟรีฮะ
ครับผมโอ้หมอระดับ โรงพยาบาลใหญ่โตมโหฬาร
เอาแน่นอน
คือยังไม่เชื่อฮะจน7 เดือนกว่าเขากินไปเขาบอก ทดลองบิมดูซิอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ทดลองเลยชุดใหญ่เลยว่างั้นเถอะ
อืม
สั่งบิมกล่องใหญ่เลย แล้วก็สีชมพูอะไรสั่งเป็นชุดไปเลยอ่ะ
อ่า
เริ่มลุยเลยนะครับกลับไปก็3
ครับ
เม็ดก่อนเลย
สีชมพู 3 เม็ด
ครับ แล้วก็น้ำมังคุดด้วยตอนเช้าตอนเย็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ควบคู่กันไปเลย
ทุกวันนี้ยังบิม
เม็ดเดียวเอง
เหลือเม็ดเดียว
ครับเพราะว่าหลัง
ทำไมลดเร็วจังเลยฮะ
เขากลัว
<laughs> เพราะตอนนี้มันไม่มีอาการอะไรแล้วไงฮะแล้วตอนนี้ผมยังเล่นกีฬาได้เต็มที่เลย
อ๋อ ยังตีได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณเชนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประ